ประกอบไทยประกอบบกแดง ระยองเอาบอกเขาว่าประกอบระยอง
ประกอบอยู่ระยอง
โรงงาน โรงงานอยู่ระยอง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ <laughs> นี่ครับมาเจอพี่ชาติอีกแล้วครับ
โอ้หิวข้าวด้วยนี่
เลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหม
ยังไม่กินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินข้าว
กินขี้ก่อนนะ สายันชอบกินอะไรกินขี้
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ฮะ
สายยันใช่ไหม
สายันชอบกินอะไรกินขี้ ตายไปแล้วสายัน
นี่ครับเรา
นี่ รถเสียชาติครับ4 ประตู
ก่อนที่เราจะไป
วิโก้แชมป์
ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ก็มาสอบถามพี่ชาติก่อนว่าเป็นยังไงยังไง
รถวิ่งอยู่ประมาณ 30 คัน
รถประกอบที่ไหนทำยังไงรถ ปุ้งกีเท่าไหร่
FC
เครื่องเท่าไหร่นะครับนี่
อยู่ไกลมากครับ
ต้องสอบถามพี่ชาติ
จากนี้ไปไม่ได้
เพราะว่าเรื่องสเปคเครื่องสเปครถนี่ต้องถามพี่ชาติเลยนะครับพี่ชาติเจริญทรัพย์ของเรา
รู้หมด
ความรู้แน่นครับเต็ม memory card <laughs> ส่วนผมนี่จะรู้แค่
ไม่มั่วนิ่มใช่ไหม
ไปมั่ว
ไม่มั่วครับแต่ทั่วถึง
เป๊ะเลยใช่ไหม
ไปข้างล่างเลยไปดูข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวไปกับเจชาติเดี๋ยวเขา
ครับ
เดี๋ยวพาไปดู
จะอธิบายให้ฟังว่า
ดูว่าเราจะผ่านได้ไหมนี่
นี่นะ
ผ่านตรงนี้ได้ไหม
ได้ลง
ได้ครับ
เนาะ
ไปเลย
ครับ
แข็งนะ
ลองไป
นี่แข็งไหมนี่ดังกรีนป๋าผมต้องเลยป๋าตุงป๋าตุง
โต๊ะ <laughs>
ป๋าตุง
นี่ครับ สองคนดังมาเจอกันครับ
เจชาติ
ป๋า
มาที่ไรมีเรื่อง
ป๋าตุงกับป๋าชาติมาเจอกันก็จะฮานะครับ
ป๋านี่ ได้ข่าวว่ารวยนะ
ให้ FC
เดี๋ยวรับโทรศัพท์ด้วย
ได้ดูกัน
พวกโทรมา เซล
อ่ะธุรกิจขายรถอีกครับ
ครับ
โอ้อยู่แถวโคกยางโคกยาง ดู
ธุรกิจเยอะครับรีวิวขายรถแล้วก็
นี่ยาง อ่ะ
ลง YouTube
คนใช่ป่ะ นี่ยาง เยอะ เฮ้ยสวนนกป่ะ
โอ้งานเหมาว่ะใส่เยอะเลย
ออกไปเห็นยัง
งานเที่ยว
สั่งฝีมือมากครับ
นี่ครับวันนี้เรามาอยู่กับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับโกเป
โอ้
ฝีมือจริงๆ
โก้
เออคุกยางนี่นะน้อง
Super XM นะครับ
เอาไอ้นั่น
140
ใกล้ๆนี่ไอ้
โอ้มี M ด้วยเหรอ
Super XM ครับตัวสุดท้าย
Super XM
ครับ
โกบิโก้หรือว่าโกบี
อยู่ไก่ต้มนะ
อ่ะลงไป
อ้าว
น้องอ่ะ
แป๊บนึงเด้อ
มาบอ ฮะ
ไป
มันต้องงงอยู่วัดคุกยางอ่ะซอยเข้ามาเลยมาทางถนนน้อยอ่ะ
รู้ไปเปื้อนอะไรอ่ะ ตูดมันเปื้อนอะไร
นี่ครับเสี่ยอันก็มาวิ่งร่วมด้วยนะครับนี่ เสี่ยอัน ป๋ารวยนะครับ แมคโครคันเก่าที่คันเล็กที่ผมรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนั้นนะครับนี่มาวิ่งร่วมกับ ทีมงานเสี่ยหัว Super XM SK 120นะครับ LC ช่วงล่างใหญ่ LC คันนี้นี่4 ปีแล้วครับ สภาพยังกริบอยู่เลยครับ ขุดบ่อครับลูกประมาณ2 ไร่ เกือบ2 ไร่นั่นแหละไร่กว่า โอ้ฝีมือมากครับคนขับ อีซูเดก้าครับ195 แรงม้า เสียงเครื่องนี่เงียบกริบเลยครับ บุงกีนี่ 0.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ไปแท็ก70 เซน Super XM สวยครับรูปทรง แต่ก่อนนี่ทีมงานโทรหนึ่งเคยใช้นะครับ แต่ไม่ใช่ XM นะครับ เป็น Super X ก่อนจะเป็น XM นะครับ ตัวนั้นนี่ซื้อมาจาก อู่สงวนศักดิ์นะครับ ผมขับได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ แล้วก็ขายไปภาคกลาง ความเร็วไม่ต้องเป็นห่วงครับ โทปิโก้จัดจ้านครับความเร็ว ใช้ได้เลยครับ แต่ก็อยู่ที่คนขับนะครับถ้าเปิดโหมดธรรมดาก็จะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเปิดโหมดสุดนี้ก็จะเร็วครับเร็ว เชื้อเพลิงนี้น่าจะชั่วโมงละ200 ถึง 300นะครับอยู่ที่เปิดโหมด น่าจะประมาณนี้ครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่ลิตรนะครับ อยู่ที่ราคาน้ำมันด้วยว่า ขึ้นหรือลงนะครับ นี่ขุดสระหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละครับต้องกั้นน้ำไว้ครับ สระนี้ไม่ใช่สระหลวงนะครับไม่ใช่งานหลวงนะ เป็นสระของชาวบ้านนี่แหละครับ ต้องการน้ำไว้ใช้พอดีมันเป็นสระเก่าแล้ว ก็เลยขุดแถมให้มันลึกไปเลยครับเพื่อ เอาน้ำไว้ทำการเกษตร คันนี้นี่เจ้าของขับเองเลยครับ ไม่ได้จ้างคนขับนะครับ สอบถามพี่ชาตินี่บอกว่า ผลิตที่เมืองไทยนะครับ ประกอบที่เมืองไทยแต่อะไรนี่มาจากญี่ปุ่น มาประกอบที่ระยองนะครับนี่ เป็นเกร็ดความรู้ครับพี่ชาติ บอกมานะครับว่าผลิตที่ระยอง ถ้าคนไม่เข้าใจก็นึกว่าผลิตจากญี่ปุ่นนะครับ ประกอบจากญี่ปุ่นแล้วลงเรือมาไม่ใช่นะครับ พี่ชาติบอกว่าพวกเครื่องพวก อะไรเนี่ยมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่มาประกอบที่เมืองไทย เหล็กก็ที่เมืองไทยนะครับ นี่ครับสองคนดังครับดำกรีนกับชาติเจริญทรัพย์ จะเดินสัมภาษณ์อะไรกันไม่รู้งำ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 
น้ำนี่กินได้ไหมนี่
นี่ครับมาแล้วครับ
ลงอ่ะ
ลงหมดเลยลงหมดเลย
โอ้ฮาเลยดิ
ลงมากับคนดังก็ต้องลง
ฮาดิ อันนี้กินได้ไหมนี่อ้อย
ได้ครับได้ครับ
อ้อยได้อะไรนี่
ญา
โอ้มาดูใกล้ๆนี่
เอ้าไปเจอใครนี่
XK100T
ครับผมสวัสดีครับพี่ นี่ครับคนดัง
LC
ของอำเภอบ้านกรวด
มิมล้อเหล็กอีก
มาเจอดำกรีนกับชาติเจริญทรัพย์ครับ
หาน้องชายก่อน
เดี๋ยวเราไปตาม
โอ้ต้นนี่ต้นตะเคียนนั่นสิ
เสียชาติ
ต้นตะเคียนนั่นนี่ เอาหวยเด้อ
มามิมา
ไปไหน
นี่มาหาเสียชาติเขาจะอธิบายให้ฟังคำว่า LC มันย่อมาจากอะไร
อ๋อ ไปถึงก็ร้องทักเจ้าของเขาเลยครับเสียชาติ <laughs> นี่ครับ
ทีมงาน
งาน ในหัว
ฮะ
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวแล้วบ่
ไพบูลย์ศักดิ์
หัวหายทิ้งมาแล้ว โอ้ ทีนี้ใส่ละบ่ ปลา ไม่
พิชาติก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของรถครับ
เจ้า ใหญ่มึงเจริญบ่
เอาไปใหญ่ๆเลย
เรียนยัง
โอ้
วิ่งอยู่4,000ครับเดี๋ยว
เจ้า
มาแล้ว
จักแสนเนี่ย เอาหรือกี่วันเนี่ย เอาโอ้ใครมานะ
<laughs>
ฮะ
ใครมาอยู่
เดินมาด้วยกันครับมาถามว่าใครมาโอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
นั่นไรคนเดียว
โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากครับไม่ถอดด้ามเลยครับนี่มาไม่มา4 ปี
4 ปีแล้วบ่
ครับถอดมา4 ปีแล้วคันนี้ สภาพยังกิ๊กอยู่เลยครับแต่พอดีไปเล่นขี้ตมมา เปื้อนหน่อย คนขับนี่ฝีมือมากครับนี่
ตัวอะไร
นี่ก่อนจะพิชาติแกจะทำคลิปนี้แกต้องศึกษากับเจ้าของรถนะครับศึกษาข้อมูลก่อน
อ๋อไปเลย น้องนุ่งน้อง
อ๋อ
เขานุ่งนะนี่
ครับ
คนนี่ สีเก่งครับแก
โอ้ อีลีบอ <laughs> นี่ครับเท่าแก่หัวครับ เท่าแก่ขับเองนะครับนี่
ขับเองเลยครับขับเอง
รูปรอครับรูปรอแต่ก่อนเป็นดาราอยู่
ครับ
ไปญี่ปุ่นนะไปอยู่ญี่ปุ่น
<laughs> ไปอยู่ญี่ปุ่นอ๋อ
เล่นหนังญี่ปุ่นอยู่
ครับ คันนี้นี่ไม่จ้างคนขับนะครับเท่าแก่ขับเองเลย
เอ้าแล้วจ้างไปใส่ลูกน้องไปใส่
มันงานมันบางแล้วเห็นงานแล้ว
ดี
อ๋อ
เขาดีนึงจะไปดูจากตัว
ดี
นั่นไปอีกตัว ไอ้ตัวที่เจ้าไปเบิ่งกันแหละ
โอ้
ของฝรั่งอ่ะ
โอ้ สีขาของคุณนะ
ไปยองแล้ว
ฮะ
ยองงานได้บ่ได้ยองคน
<laughs> โอ้เดี๋ยวบอกแห้งเดี๋ยวลงคลิปเลย
เอาละบ่เอาดินออกละบ่
เอาออกแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งงาน
ไรบ่เบิดบ่
เออ
ดินนั่นน่ะ โอ้คุยแล้ว
เป็นพันเที่ยว
เออเอาไปโลด เฮ้ย
นี่ครับฝีมือมากครับคนขับ
เฮ้ย น้ำเต็มเลยบ่นี่
สูบแล้วเนาะ
โอ้เล่นหน้าฝนเนาะ
ก็ได้ใช่ปัญหาตอนนั้น แต่ว่า ดินมันเป็นดินสี
โอ้แดดร้อนมากครับ
โอ้
สงสัยจะไม่น่าจะพลาดวันนี้ฝน
ก็อย่าฝ่ามันตก
<laughs> แดดร้อน
เอาไปยังลงนี่อะไรเด้อ
ครับ
ขึ้นฟาดเนี่ย ต่อยจะได้ อ๋อเอาดินไปขายบ่
นี่แล้วเอาดินออก
ขายเลย คือจบฟรี
นี่
แต่อันนั้นคิดเงินแล้ว อันนี้คือแค่พอแล้วเนาะ
ลอย อันนั้นคืองานชั่วโมง
อ๋อนั่นเรียบร้อยอันนี้เอาไปขายรถ
อันนี้ก็ของแกเอาไปขาย
คือเห็นยังเรื่องแค่บ่
ไปเฮ็ด พ่อเรียกปลา
เรื่องจระเข้
แล้วมันหนักตรงที่ลงไปละลายอยู่เนี่ย
ลงมีบ่
ลงละลาย
โอ้ต้อง
โอ้ย
ลงไปเอาออกใช่ไหมครับ
ลง
ลงมาได้โทรบ้อกด้วย
โอ
ลงมือไหน
ไอ้ยักษ์ ลงยำขึ้น
ลงลงลง
บอกว่าลงมือไหนอยากรู้เลย
โอ้ยอันนี้แล้วพอเด็
นี่นะ
เราต้องสูบน้ำออกไหมครับก่อนจะล
แรงวะ
ลงเลย
งเลยใช่ไหม
ก็พอดี
เปิดก่อน
ก็เปิดลงมาพอดีน้ำมันจะเสมอประมาณแท็กกันแล้วคิดว่าน้ำมันก็ไม่เยอะ
อ๋อครับ
อ๋อแล้วเราไปละลายฟังพุ่นบอก
แต่พอดี ละลายลงละลายลงไปข้างล่าง
ให้มันเสมอพื้นกันอ่ะพื้นมันเสมอกัน
อีนี่ป้าแล้ววะ
ปาแล้ว
อันนี้เป็นหูเนาะตอนนี้นะ
สอดเป็นสอดเอาแผ่นไม้มาปาแล้วเอาใบเกียร์ใส่ แล้วเลย
นี่เท่าแกบอกว่าจะต้องลงไปข้างล่างนะครับ
ไป ปีหน้า 200ต้น
โอ้วันไหนนอลงนี่อยากรู้ด้วยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
ข้างในก็ฝากถึงเบอร์โทรไว้เบอร์โทรผมเบอร์โทร
บ่มีบ่
มีแต่บ่ได้ลงชื่อขาดเป็น
เอาไปที่ไล่เจ้าเลยโตมันนั่นบ่
เออมีไลน์มีไลน์มีไลน์ เดี๋ยวทักไลน์ไปบอก
อันนี้คุณออดพูดปุ๊บลงไปละลาย
แม่น
ต้องให้มันดูดีเนาะให้มันสวย
ให้มันดูดีว่าซั่นสิมัน
ครับ
ซานี่มาตีกระจายเลย
ครับ
มาเท่าไหร่ท่านี่
228
มันเวลามันเก่าไปแล้วมันบ่มีราคา
เออ
อันนี้ ก็ลอง 8,000 9,000 ชั่วโมงเบิ่งมันก็ยัง ราคามันยัง
มันต่างกันล้าน
ร่างล้านหนึ่งก็จริงอยู่ค่าซ่อมบำรุงมันไหลไป อันนี้ว่าท่านเป็นหยังเขียน
มันสิเป็นอย่าง
4 ปีแล้วป่ะครับคันนี้
อันนั้นเครื่องอีซูซุ
4 ปีแล้วครับ
เหลืออยู่5 เดือนจะเต็ม4 ปี
อ๋ออีก5 เดือนเต็ม4 ปีครับคันนี้ ก็ถือว่ารักษาสภาพได้สุดยอดครับ
103
แต่ที่เปื้อนๆนี่คืองานโคลนนะครับถ้าไปล้างนี่
นี่ไง
ถ้าล้างก็ใหม่เอี่ยมเลยครับ
ยังไม่ได้คิดดูแต่ที
สภาพสวยกิ๊บ
ใส่ไปใส่ขึ้นไปเทกรุงเทพบ่เนี่ย
ได้นี่ไม่ใช่ใกล้ๆนี่ไง
โอ้ไปเป็นคนใช่บ่
<laughs>
โอนแต่ว่า โอ้อยากจะมีร่มไอ้ร่มเหมือนนางจีนน่ะก็มี ไอ้นี่นะ
อู้ร้อนมาก
นะ
ฮ้อน
หาหมอมัน
ฮ้อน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 
ไอ้จีนนะ
แล้วสาเหตุที่ถือร่มไม่ใช่อะไรนะเครื่องมันร้อนแล้วมันสั่น
โอ้ยี่ห้ออะไร
โอปโป้
โอ้ ซัมซุงนี่ทนมาก
แล้วเลย
ซัมซุง
ซัมซุงบอก
ซัม
ซัมซุง
สูง ทนอึด
นี่โฆษณาแบคโคด้วยโฆษณาโทรศัพท์ด้วยนะครับพี่ชาตินี่
โอ้สงสัยไปอยู่ปากห้วยเรา ร่มเย็น
โอ้มันสุดยอดแล้วเดี๋ยวนี้ฮ้อนนี่
ต้องมันเลย
โอ้ไม่เลยครับนี่ ร้อนไหม
โอ้สุดๆแล้ว
ไม่ ร้อนไหมไม่
จะไปยางมางายนะตกเลยนี่โค่นมีแต่โค่นล้วน
นี่
โอ้ครับ
ปุ๊บเลยบอก
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ นี่
ไลฟ์สดอ่ะ
เปล่าครับ ทำคลิป เดี๋ยวจะเอาอีกคลิปหนึ่ง
เน็ตแรงเน็ตน่าจะแห้งอยู่เนาะ นี่เสาเนาะเสาหมดอ่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ